สวัสดีคุณต้องนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ใครเข้ามาใหม่ผมฝากกดไลค์ทีหนึ่งนะฮะ วันนี้อ่ะเมื่อวานก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมพอดีมีปัญหาเรื่องสัญญาณนิดหน่อยนะฮะ เลยทำให้ไม่สามารถ stream ได้ สวัสดีค่ะเราดูซีคลาสสิกเลยครับซีคุณเปนะครับผมได้ครับ นะชมแชร์ stream แป๊บหนึ่งนะ ใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์ผมทีนะครับ หรือว่าใครอยากจะส่งกำลังใจนะครับสามารถสมัคร member เข้ามาได้เด้อ เมื่อวานคือแบบหงุดหงิดมากเว้ยแชทแล้วใครมายืนบังนะเนี่ยเอาเขาเอากล้องหันกล้องมาเลยดิเอาหันหน้ามาเลยดิใครมายืนนะ ในในแชทปะเนี่ยเอามามามาใครอยากออกกล้องมา มายืนเลยมาแนวยี่สิบเก้าเซนติเมตรมา รอดูซีคลาสสิกได้เลยครับผม เจอวัวเฟสสามตุยกันละงมใช่ครับ ผมตอนแรกคิดว่ามันจะเหมือนเดิมนะแต่แต่โหดชิบหายเลยแม่คิดถึงสภาพ แม่คิดถึงสภาพสีแดงเลย <laughs> เอาสี่สิบสี่ท่านนะครับผมมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าสมุดกับโอบแตกต่างกันที่ damage ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับตัวอ่าตัว critical ด้วยที่ได้น้อยกว่า นะฮะโอบดีสุดแล้วนะเรื่องเรื่อง stat นะเพราะว่าตัวสมุดมันได้ เอ็ม พี Recovery นะสวัสดีคุณ เอ็ม ซี Sparrow นะครับ อ่ะมานะฮะ มวลมหาประชาชนครับ เดี๋ยววันนี้มีลง SEA Classic ให้ดูนะฮะแล้วเดี๋ยว อ่าตัวคอนเทนต์แรกที่เราจะมาพูดกันเนาะก็จะเป็นอ่าตัวอันนี้แล้วกัน เป็นตัวดาวแล้วกันคือตอนนี้ระบบดาวเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรากดผิด ระบบดาวเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงเป็นภาษาสี่เหลี่ยมอยู่ นะฮะ มันยังคงเป็นภาษาสี่เหลี่ยมอยู่แต่ว่าสี่เหลี่ยมมันก็คือหนึ่งดาวสองดาวสามดาวนั่นแหละนะฮะ อ่ะโดยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีโวเนี่ยมันโวยังไงเนาะซึ่งนะครับผมตัวของการโวเนี่ย evolution เนี่ยมันจะใช้ตัวเอ่อ ของโวนะครับแต่ละขั้นไม่เท่ากัน แป๊บหนึ่งเลื่อนจอก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้กดเอฟเฟกต์เลยแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคนะฮะคือแต่ละขั้นเนี่ยมันจะใช้ของในการโว evolution เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งหนักหน่อยก็จะเป็นอีน้ำยาลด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 ซุปปลา <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะฮะอ่ะที่ผมเคยพูดไปในเมื่อ stream ที่แล้วนะครับผมก็ ตัวเนี้ยตัวหินเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะใช้เอ่อขั้นแรกเนี่ยมันใช้หินขาวมันใช้หินเขียวมันใช้หินม่วงใช่ไหมอย่างละสามร้อยนะครับแล้วก็ใช้ตัว Deep Sea Hardener นะครับผมซึ่งตัวนี้เองอ่ะมันจะ drop มันจะ drop ได้นะครับจากมันจะตอนนี้คือถ้าในอดีตก่อนที่ SEA Classic จะเข้าเนี่ยนะฮะมันสามารถ drop ได้จากตัว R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  มันสามารถเคสได้จากดันกระต่ายนะครับผมและทีนี้เห็นไหมว่าตัวรายสัปดาห์เองเนี่ยนะฮะก็มีการเพิ่มของรางวัลเข้ามาแล้วนะเห็นไหมว่ามันจะได้ตัวไฟเบอร์ตัวไฟเบอร์เนี้ยนะครับมันจะเอาไว้ craft craft พูดพอซะด้วยครับ จะไว้ craft ชุดนะฮะอ่าส่วนตัวไอ้น้ำยาลดปลาเค็ม <laughs> มันจะเอาไว้ craft ตัวอาวุธนั่นเองนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย SEA Classic Mode สามารถลงได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวตัว weekly มันเข้ามาแล้ว นะก็จะได้น้ำยาลดปลาเค็มนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะเอามาโวกันแต่ว่าทีเนี้ยถ้าใครที่ลงดันกระต่ายมาแล้วนะครับก็คือตัว ตัว Dark Dark Banquet เนี่ยนะครับผมอ่ามันจะได้มาอยู่แล้วเนาะซึ่ง ผมเนี่ยมีครบสิบอันแล้วนะครับ เพชรเขียวเมื่อกี้ยี่สิบห้า silver ตอนนี้ทะยานไปแล้วใช่ครับผมเพราะว่าคน เพราะว่ามันยังไม่รู้ไงว่ามัน craft ได้แล้วตอนเนี้ย โวได้แล้ว มันโวได้แล้วนะฮะอ่ะ อ่ะเข้ามาแล้วแล้วกันสามสิบเจ็ดท่านนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละขั้นก่อนแล้วกันเผื่อแบบเอออยากดูช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ ช็อต ช็อตแชมป์นะฮะอ่ะเรามาดูตัวนี้ก่อนเรามาดูตัวอ่าที่ใช้สองดาวก่อนนะครับตัวสองดาวเนี่ย นะ ตัวเซตม่วงอ่ะอ่ะโอสองนะครับมันจะเริ่มใช้เป็นหินเขียวและหินขาวซึ่งในจำนวนที่เพิ่มขึ้น เข้าตัวก็คือเป็นหกร้อยก้อนเนาะแล้วก็ใช้น้ำยาลดปลาเค็มนะครับเป็นห้าสิบ แล้วก็เซตสุดท้ายสามดาวนะครับใช้หนักหน่อย Essence of Life ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวอันเนี้ยสามดาวค่อยๆเก็บไปซึ่งถ้าใครที่พอจะมีงบและมีทุนทรัพย์สักเล็กน้อย นะครับผมว่าตอนนี้หนึ่งดาวไปได้อยู่อย่าเพิ่งไปถึงขั้นสองดาวเพราะสองดาวเนี่ยมันจะเริ่มใช้ diamond แล้วนะฮะมันจะค่อนข้างงบจะสูงขึ้นค่าโวจะโวสูงขึ้นนะครับแต่ทีนี้เองอ่ะผมก็ได้ทำการ ไปลงกระต่ายมาทุกอาทิตย์นะฮะก็ได้ตัวนี้มานะครับได้ตัวน้ำยาลดปลาเค็มครบแล้วนะฮะ เอออ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะโวคริสตัล ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะได้อะไรมาเพิ่มบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเขาช่วยกันดูกันนะ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะ screenshot เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมี option อะไรนะ เดี๋ยวเมื่อวานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานไม่ได้ stream นะเพราะว่า ผมไม่นี่นะเน็ตเน็ตทรูแม่งกาก นี่พูดแบนแม่งเลยโมโหมากสองวันอ่ามันโหดเกินไหมครับจานใครไม่โหดไม่โหดสวัสดีคุณรัตดารันนะฮะอ่าถ้าไม่เล่นเซตม่วงเซตโซโปเซจะลงดันไหวไหมครับ เอฟ ยู ครับดันอะไรครับถ้าอันพวกเนสก็ไหวอยู่พวกเนสเฮลแล้วพวกนี้ไหวอยู่คลาสสิกโคตรเอาจริง นะเอาเรื่องอ่ะโอเคสวัสดีห้าสิบสามท่านนะครับผมใครเข้ามาใหม่ผมฝากกดไลค์สักทีนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมโบเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาว่าเดี๋ยวปาร์ตี้ผมน่าจะพร้อมกันแล้ว มาอีเบอร์ลิน เจอกูหน่อยเลยวะ มาเดี๋ยวผมอ้าวผมคราฟโชว์เลยผมพูดเพราะโชว์เลยแค่ คราฟแม่งเลย อ่ะเห็นไหมว่าอ่านี่คุณดู damage เพิ่มขึ้นเห็นไหม ถ้าเคยเล่นวีมาแบบนั้นเลยเอาปกติป่ะนี่เห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมตัว ability ที่ทุกคนมองหากันอยู่นะมันคือการบวก เอ็ม เอ ที เค ไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ จากการที่ว่าคุณมีตีบวกเท่าไหร่คุณบวกไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะกดเครื่องคิดเลขแบบชาวคณิตศาสตร์ให้ดูแล้วกันนะฮะว่า มันเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จริงไหม แล้วกันอ่ะสวัสดีหกสิบสองท่านนะครับผมมาใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ทีนะฮะเราจะมานั่งคิดกันแบบว่า เป็นตุเป็นตะแล้วทำไมเครื่องคิดเลขกูใหญ่จังวะเนี่ย อ่ะโอเคให้เห็นประมาณนี้แล้วกันคือ base damage นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่เก้าร้อยสิบแปด ซึ่งมันเพิ่มขึ้นแปดเปอร์เซ็นต์มันต้องคูณ หนึ่งจุดศูนย์แปด นี่ไงเก้าเก้าหนึ่ง จริงๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะตัวถ้าสมมุติว่ามันไปที่ขั้นที่สามสมมุตินะ เก้าหนึ่งแปด แสดงว่าตอนนี้คือยิ่งตีบวกใช่ป่ะยิ่งตีบวกเพิ่มเท่าไหร่ damage ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนะเนี่ย ใครที่กอดบวกสิบสองกับบวกสิบสามไว้เนี่ยนะครับคุณก็กอดไปเถอะนะฮะเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรแหละนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอคอนเทนต์นี้เข้าปุ๊บเนี่ยผมเลยมองว่าตอนนี้ขั้นต่ำที่จะทำ damage ได้ดีที่สุดตอนนี้คือบวกสิบสองแล้ว เพราะถ้าอย่างจะตีบวกใช่ไหมอ่ะถ้าสมมติผมตีบวกแล้วกัน ตีบวกเห็นไหม damage เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งพอเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ไงอ่ะอย่างสมมุติว่าตัวนี้มันมีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมแชทอ่ะ ก็คิดไปเลยง่ายๆมันก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคูณ หนึ่งจุดศูนย์แปด damage ที่จะเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่า สมมุติอ่ะ มันจะกลายเป็น หนึ่งพันหกสิบเก้า สมมุตินะถ้าผมตีบวกสิบเอ็ดได้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า แล้วถ้าผมทำอาวุธสามดาวแล้วครับอาจารย์มันก็คูณ หนึ่งจุดสองสี่ ไปเลยนี่ครับผม damage เพิ่มขึ้นมาสามร้อย เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าตีสมมติตอนนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าถ้าสมมติว่าตีบวกสิบมาแล้วแล้วสมมติถ้าบวกบวกสิบเอ็ดบวกจะขึ้นตามไหมพี่อีดาวขึ้นตามนะ ก็คือไปได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทีนี้ผมมีงบแค่สิบดาวแหละผมก็เลยว่าจะเอาแค่สิบดาวไปก่อนเยอะตังค์เยอะหมดเยอะผมแล้วเนี่ย ผมว่าเอาแค่ ดาวเดียวก็พอแล้วไปเน้นตีบวกเอาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผม craft เลยแล้วกัน ปั๊บอ่ะไปเหมือนกัน นี่อ่ะก็ได้ damage เพิ่มตอนแรกผม damage ห้าห้าเจ็ดห้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่า damage มันจะเท่าไหร่ นี่โอ้ damage ขึ้นเยอะนะเนี่ยพี่ชาย โอ้ damage ขึ้นเยอะนะครับพี่ชายไม่ได้เล่นๆนะครับ นี่บวกแค่ข้างเดียวนะถ้าบวกอีกข้างหนึ่งก็น่าจะประมาณ ห้าพันแปดร้อย ถ้าใส่ประดับ หกพัน กว่าแล้ว อ่ะโอเคสรุปง่ายๆสั้นๆนะฮะก็คือว่า อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นโน้ตเพจไว้ให้เลยแล้วกันเผื่อใครจะแคปข้อความนะครับผมว่ามันไอ้นี่ไหมว่ามันคุ้มกับที่เราต้องทำไหมนะฮะขึ้นเลยแล้วกัน โน้ตเพจมาละโอเค ก็คือง่ายๆการอัพ การอัพ ดาว อาวุธ Sea Dragon Sea Dragon นะครับผม อ่ะหนึ่งหนึ่งดาวแล้วกันหนึ่งดาว หนึ่งดาว damage damage เอ้ยแล้วเมื่อกี้ผมลืมดูอ่ะแชทว่า มันเท่าไหร่สามแปดแปดเท่าเดิมป่ะอ่าโอเคก็คือง่ายๆมันจะบวกก็คือสรุปเลยแล้วกันมันจะบวกแค่ บวก เสริมพลัง การ เสริมพลังการเสริมพลัง โจมตี จากตีบวก only อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นี่เท่านี้นะครับอ่ะสรุปให้เลยอ่ะ ก็คือ หนึ่งดาวใช่ไหมหนึ่งดาว damage เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หรืออ่า damage ขั้นตีบวก คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ได้เลยอ่ะก็คืออันนี้คิดมาให้แล้วนะอ่ะคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ อ่ะส่วนสองดาวเนี่ยสองดาวก็จะเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วมันมันกูกลายเป็นสิบเอ็ดดาววะนะ เอาเฮียแล้วแชทแป๊บนึง อ่ะก็ อ่ะถ้าเป็นสองดาวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูก่อนเผื่อใครจะเอาไป ก๊อปนะฮะเผื่อใครจะเอาไปแคปลงกลุ่มก็เอาไปได้นะครับผม เอาแล้วทำไม อันนี้วะเนี่ยอ่ะถ้าถ้าถ้าเป็นสองดาวก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น ศูนย์จุดสอง หนึ่งจุดสองสี่ นะครับผมอ่ะ ก็คือนับแค่เลขเขียวว้าวใช่ครับผมนับแค่เลขเขียวเลยซีคูซีคอนิกนะครับผมอ่ะก็คือเป็นตามนี้นะสรุปให้แล้วนะครับผม ก็คืออ่ะสรุปเลยสรุป ยิ่งตีบวกเยอะนะฮะ อ่าตัว เอฟเฟกต์ดาว ตัว effect damage จาก ดาวจะแรงขึ้นแค่นี้เลยอ่ะสรุปให้ละจบ นะฮะอ่ะ ก็คือ เผื่อใครเข้ามาไม่ทันนะครับผมคือที่ผมเมื่อกี้ test ให้แล้วก็คือว่า ตัวไอเนี่ยตัวเอ่อ ตัวสี่นะครับผมมัน มันจะที่มันเพิ่มหนึ่งดาวสองดาวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากพลังมันจะบวกให้แค่โจมตีจากตัวตีบวกนะครับซึ่งเมื่อกี้ ถ้าสังเกตนะเมื่อกี้จากตอนแรกอะผมมีอยู่เท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งนะตอนแรกอะผมมีอยู่ อ่ะโอนอยู่ที่ โอนอยู่ที่อ่าเท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งนะหารูปแป๊บ อ่ะของเก่าผมอยู่ที่เก้าร้อยสิบแปดใช่ไหมอ่ะเก้าร้อยสิบแปดปึ๊บของใหม่ใช่ไหมของใหม่ ของใหม่ผมจะได้อยู่ที่อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผม เก้าเก้าหนึ่งก็คือเอาง่ายๆมันเพิ่มขึ้นนะครับอ่า เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ up นะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าเมื่อกี้ลองไปคำนวณดูแหละ อ่ะเดี๋ยวผมคิดให้ก็ได้อ่ะ มันจะเท่ากับ เก้าเก้าหนึ่งลบเก้าหนึ่งแปด หารเก้าหนึ่งแปด ประมาณนะ แปดเปอร์เซ็นต์ พอดี มันจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยประมาณนะฮะก็ ถือว่าตรงนะถือว่าตรงตามสคริปต์ที่เขาเขียนมาให้แล้วนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ